Red-Eyes การ์ดซีรีส์มังกรดำสุดแกร่งที่เป็นรองแค่ Blue-Eyes เท่านั้น การ์ดซีรีส์นี้มีบทบาทใน yugioh ภาคแรก ในฐานะการ์ดของโจโนอุจิคัตสึยะ และมีบทบาทมากกว่าเดิมในอนิเมะ yugiohGX ในฐานะ deck ประจำตัวของเทนโจอินฟูบุกิ ในยุคแรกเริ่ม การ์ดซีรีส์นี้จะมีลูกเล่นที่ต้องเล่นกับ Red-Eyes Black Dragon มอนสเตอร์ปกติเผ่ามังกรธาตุมืดเลเวล เจ็ด ที่มีพลังโจมตี สองพันสี่ร้อย และพลังป้องกัน สองพัน ซึ่งลูกเล่นที่ว่าก็จะมีเอามันไปอัญเชิญฟิวชั่น หรือไม่ก็ใช้เล่นกับการ์ดเฉพาะของมันเอง เช่นร่างอัปเกรด การ์ดที่ช่วยให้มันสามารถอัญเชิญออกมาได้ง่ายๆ รวมไปถึงการ์ดท่าไม้ตาย ซึ่งก็จะมีความคล้ายๆกับ Blue-Eyes เลย แค่ของเยอะกว่า แต่หลังจากการมาของ Red Eye Darkness Metal Dragon ซึ่งเป็นการ์ดที่ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเล่นกับ Red-Eyes โดยเฉพาะ มันสามารถใช้เล่นได้กับทุก deck ที่เป็นเผ่ามังกร ทำให้ช่วงนั้นการเล่น Red-Eyes เพียวๆ ไม่ค่อยได้รับความนิยมเท่าไหร่ และการ์ดใบนี้ก็โดนแบนโดน limit บ้างไปหลายช่วงเลย นั่นทำให้ซีรีส์นี้ในยุคหลังๆ ได้ออกการ์ดใหม่ ที่ทำให้การเล่นของมันนั้นกลับสู่รากเหง้าดั้งเดิม นั่นก็คือการเล่นฟิวชั่น โดยการฟิวชั่นยุคหลังของซีรีส์นี้จะทำได้ง่ายขึ้น เพราะวัตถุดิบที่ใช้จะใช้เพียงมอนสเตอร์ที่มีชื่อว่า Red-Eyes เป็นหลัก ไม่ได้เจาะจงว่าต้องใช้ Red-Eyes Black Dragon อีกต่อไป แต่มอนสเตอร์ฟิวชั่นใหม่ๆของซีรีส์นี้ จะมีความหลากหลายในการเล่นมากกว่า เพราะว่ามอนสเตอร์ฟิวชั่นบางใบต้องใช้วัตถุดิบฟิวชั่นข้ามซีรีส์ ไม่ก็เป็นมอนสเตอร์เผ่าพันธุ์อื่นที่ไม่ใช่เผ่ามังกร แต่นั่นก็ไม่ใช่ปัญหา นั่นยิ่งทำให้ผู้เล่นเอาไปสร้าง deck ได้ตามใจ แล้วเอามอนสเตอร์ฟิวชั่นที่ว่าพวกนั้นไปเป็น S card หลักในการเล่นนั่นเอง
Okay.
นอกจากร่างฟิวชั่นใหม่ๆแล้ว ก็ยังมีร่าง Exceed สุดโหด ที่สามารถยิงหน้าอีกฝ่ายได้ในทุกครั้งที่เขานั้นเปิดใช้งานเอฟเฟกต์การ์ด และร่างลิงก์ที่ไม่ได้ชื่อ Red-Eyes แต่หน้าตาคุณมึงมันนี่ เอ่อ Red-Eyes ชัดๆ ใช่ปะ ใช่แหละ ใช่มั้ง